โอ้โห นี่นะเหรอ ซอยที่จะเข้าไปบ้านหลังนั้น ชูโชติกวาดสายตามองนอกหน้าต่าง ทำไมมันเปลี่ยวอย่างนี้ล่ะเนี่ย คงจะใช่ละพี่ ใน Google Map มันบอกให้เลี้ยวเข้ามาที่นี่ ถึงว่า ตอนแรกคุณชวินไม่กล้าเข้ามา พี่ขับรถมาเจอแบบนี้ตอนกลางคืนก็ไม่กล้าเข้าหรอก ผู้กองมองนาฬิกา จะ 2 ทุ่มแล้วนะ คงไปถึง 2 ทุ่มจริงๆพี่ นักสืบหันไปถามลุงสมชาย พี่รู้เรื่องกฎที่มันห้ามเข้าไปที่บ้านหลังนั้นหลัง 2 ทุ่มหรือเปล่า ก็ไม่เคยได้ยินหรอก จะว่าแต่ 2 ทุ่มเลย กลางวันแสกๆก็ไม่มีใครอยากเข้ามา แล้วพี่จำได้หรือเปล่า ว่าตอนขี่มอไซค์ไปโดนผีหลอก มันประมาณกี่โมง กู ลุงนั่งนึกอยู่พักหนึ่ง คงจะ 4-5 ทุ่มได้ ชัดเจน แสดงว่าหลัง 2 ทุ่ม มันต้องมีอะไรบางอย่างออกมาแน่ๆนักสืบชูโชติกลืนน้ำลายเหนียวคอ ผู้กองเตรียมตัวให้ดีนะ อาจจะมีตัวอะไรวิ่งออกมาตัดหน้ารถก็ได้ <laughs> ให้มันออกมาเถอะ เดี๋ยวผมลงไปดู เห็นปืนมันก็วิ่งละ ปืน ชายแก่เหลือบมองนายตำรวจ ปืนจะไปสู้อะไรผีได้ ผู้กองชาวหัวเราะ เดี๋ยวก็รู้เองแหละลุง ขอให้มันโผล่มาแล้วกัน ชายแก่ส่ายหน้าเบาๆ หันมองออกนอกหน้าต่าง รู้สึกขนลุกกับบรรยากาศของถนนเส้นนี้ แกหันมองด้านนอกสลับกับมองอีก2 คนที่นั่งอยู่เบาะหน้า มีบางอย่างทำให้รู้สึกไม่ชอบมาพากล จู่ๆมือของแกก็คว้าไปกระชับที่ด้ามมีดอิโต้ นักสืบชูโชติมองกระจกมองหลัง เห็นว่าลุงนั่งเงียบมาครู่หนึ่งแล้ว เป็นอะไรหรือเปล่าครับ ไม่รู้สิ อาจจะเพราะว่าข้าไม่ได้มานาน ข้ารู้สึกว่ามันแปลกๆ แปลก แปลกยังไงเหรอ บอกไม่ถูกว่ะ แต่มันใกล้จะถึงที่หมายแล้วใช่ไหม ก็ใช่นะลุง ผู้กองตอบ ลุงดูในแมปสิ อีก5 นาทีก็ถึงแล้ว ข้าดูของปนนั้นไม่เป็นหรอก แต่ขอพูดตรงๆนะ ตอนนี้ ข้าไม่ชินเลยว่ะ เอานะ เรามากัน3 คน ถึงตอนนั้นลุงไม่กล้าลง เดี๋ยวให้ผมกับพี่โชติจัดการเองก็ได้ ผู้กอง เรามา3 คนก็เข้าไป3 คนสิ ยิ่งคนเยอะยิ่งดี เอาพี่เป็นอะไรไป อย่าบอกนะว่ากลัวขึ้นมาอีกคน ว่าแล้วผู้กองก็หัวเราะ เงียบเถอะนะ ใกล้ถึงแล้ว จริงจังหน่อย ระหว่างที่นักสืบกับผู้กองคุยกัน ลุงสมชายนั่งตัวสั่น เม็ดเหงื่อผุดขึ้นมาบนหน้าผาก ยิ่งรถแล่นเข้าไปลึกเท่าไหร่ แกก็ยิ่งนึกภาพที่เกิดขึ้นในคืนนั้น คืนที่แกเกือบไม่ได้กลับออกมา ยิ่งคิดเท่าไหร่ ก็ยิ่งรู้สึกไม่ชอบมาพากล มือที่จับด้ามอิโต้ชุ่มไปด้วยเหงื่อ แล้วในตอนนั้นชายแก่ก็ได้ทำเรื่องไม่คาดฝัน ชักมีดอิโต้ออกมา แล้วพุ่งไปที่เบาะหน้า เฮ้ย นักสืบชูโชติร้องลั่น ชายแก่พุ่งเข้ามาล็อกคอ มืออีกข้างถืออิโต้จ่อคอหอย ลุง ลุงทำบ้าอะไรวะ หยุดรถเดี๋ยวนี้ ชายแก่หันไปสั่งคนขับกูบอกให้หยุดรถไม่งั้นไอ้เสื้อเขียว ตายแน่ ลุงใจเย็นนะ ผู้กองตั้งสติเท้าลงน้ำหนักที่คันเร่ง ลุงปล่อยลูกพี่ผมดีกว่า ไม่กูบอกให้มึงหยุดรถ ชายแก่จ่อคมมีดเข้าลำคอ หยุดเดี๋ยวนี้ ผู้กองนั่งนิ่งเท้าเหยียบคันเร่งขึ้นไปอีก เฮ้ยผู้กอง ชูโชตินั่งสั่นเป็นเจ้าเข้าฟังพี่เขาสิหยุดรถก่อนแล้วค่อยคุยกัน ลุงสมชายเห็นว่ารถไม่มีทีท่าจะหยุด ความเร็วพุ่งขึ้นไปเรื่อยๆ60 70 80เฮ้ยกูบอกให้มึงหยุดรถไง อยากให้มันตายหรือวะ ก็ได้ ผู้กองกระทืบเบรกเต็มแรง รถฮอนด้าหยุดกระทันหันทุกชีวิตในรถถูกกระชากไปข้างหน้าก่อนจะถูกรั้งด้วยเข็มขัดนิรภัย มีเพียงชายแก่ที่ไม่มีสิ่งเหนี่ยวรั้งร่างนั้นกระแทกกระจกหน้าอย่างแรงศีรษะแตกเลือดไหลทะลักมีดที่อยู่ในมือร่วงลงไปอยู่กับพื้น ผู้กองชักปืนออกมาจ่อ ไงล่ะไอ้แก อยากให้หยุดนักใช่ไหม เล่นที่อะไรวะเนี่ย ชูโชติร้องออกมาแรงกระชากจากเข็มขัดทำเอาจุกไปทั้งร่างมือและเท้าสั่นกระตุกด้วยความกลัว ช่วยชีวิตพี่ไง ผู้กองเห็นว่าชายแก่สลบไปแล้ว จึงเอากุญแจมือออกมาล็อกแขนทั้งสองข้างคล้องไว้กับที่จับนักสืบมองอีกฝ่ายอย่างประหลาดใจ ให้ตายสิไอ้ลุงนี่ มันจะทำบ้าอะไรวะ เมื่อกี้ยังคุยกันดีๆอยู่เลย ผมก็ไม่รู้เหมือนกันปลุกมันขึ้นมาถามไหมล่ะ เดี๋ยวก่อน นี่ก็จะถึงบ้านหลังนั้นแล้วไม่ใช่เหรอ ผู้กองหันกลับไปที่หน้ารถนั่นไง ผมว่ามันคือบ้านหลังนั้นนะ ชูโชติมองตามห่างออกไปข้างหน้าราวๆ300 เมตรมีบ้านเรือนไทยหลังเก่าตั้งอยู่เด่นตระหง่านมันเป็นสถานที่ปลายสุดของถนนเส้นนี้ รถฮอนด้าจอดห่างออกมาจากบ้านเรือนไทยประมาณ100 เมตร แอบไว้ในป่าข้างทาง ผู้กองกลัวว่าชายแก่ตื่นมาแล้วจะส่งเสียงเดี๋ยวจะทำให้คนที่อยู่ในบ้านรู้ ทั้งสองลงมาจากรถเปิดกระจกเบาะหน้าทิ้งไว้ ผู้กองแน่ใจนะ ว่ามันจะหนีไม่ได้ ถ้ายอมตัดมือตัวเองทิ้งก็คงได้ละพี่ เอาดีๆสิ เรายังไม่รู้เลยว่า ลุงแกทำแบบนั้นทำไม ขืนหลุดไปวุ่นวายแน่ๆ ไม่หลุดหรอกพี่เผลอๆเราเข้าไปในบ้านหลังนั้นแล้วกลับออกมามันยังไม่ตื่นเลย ถ้าเป็นแบบนั้นก็ดีไป นักสืบถอนหายใจเฮือกใหญ่ แล้วเราจะเข้าไปยังไง ก็ไปตรงๆแบบนี้แหละผู้กองมองหาสิ่งที่อยู่ในรถเอื้อมมือไปหยิบถุงกล้วยแขกของชายแก่ เหลือ2 ชิ้นพอดี แบ่งกับผมคนละชิ้นไหม ทำไปเล่นไปได้ผู้กอง ชูโชติหยิบกล้วยแขกในถุงเข้าปากเคี้ยวไปสักพักสีหน้าก็เปลี่ยน โห มันอร่อยอยู่นะ ถ้าจำไม่ผิดคุณชวินก็บอก รู้งี้น่าจะซื้อก่อนมา ผู้กองก็ทำหน้าไม่ต่างกัน จริงด้วย ไม่เบาเหมือนกันนะเนี่ย ว่าแล้วก็คลี่ถุงกระดาษให้เป็นแผ่น ทั้งสองคนเดินตรงไปยังบ้านเรือนไทย ชั้นบนของบ้านยังมีแสงไฟสว่างแสดงว่ามีคนอยู่ เสียงกริ่งดังขึ้นซ้ำๆทั้งสองคนยืนรออยู่สักพัก ก็มีร่างหนึ่งปรากฏตัวขึ้นมา เป็นชายวัยกลางคนสวมเสื้อเชิ้ตสีขาวเดินลงมาจากชั้นสองของเรือนไทย ใครวะ มาทำอะไรดึกดื่นป่านนี้ เสียงตะโกนจากชายคนนั้นทว่าเมื่อได้เห็นว่าหนึ่งในผู้มาเยือนสวมชุดเครื่องแบบที่ท่าก็เปลี่ยนไป อ้าว ตำรวจ สวัสดีครับ ผู้กองชาวแสดงตรา ผมร้อยตำรวจเอกชวลิต คุณใช่คุณเจริญเจ้าของบ้านหลังนี้หรือเปล่า ผมมีเรื่องจะรบกวน เปล่าครับ ผมไม่ได้เป็นเจ้าของบ้าน ผมชื่อจอห์นเป็นผู้ดูแลที่นี่ ผู้ดูแล นักสืบชูโชติมองขึ้นไปบนบ้าน แล้วคุณเจริญล่ะอยู่หรือเปล่า จะอยู่ครับคุณเจริญอยู่ข้างบน งั้นก็ดี เราสองคนอยากขึ้นไปเจอเขาได้ไหม ผู้ดูแลจรชะงักไป ต้องเจอตอนนี้เลยเหรอ คือมันดึกมากแล้วนะ ต้องเจอสิ พวกเรามีหมายค้นมาด้วย ผู้กองแสดงกระดาษถุงกล้วยแขกให้อีกฝ่ายเห็นผ่านๆหมายค้น ผู้ดูแลทำหน้าตกใจ นี่มันอะไรกันเกิดอะไรขึ้น คุณเคยเห็นผู้ชายคนนี้หรือเปล่า นักสืบชูโชติเปิดรูปในโทรศัพท์ให้ดู อีกฝ่ายมองแล้วย่นคิ้วใครครับ ผมไม่เคยเห็น แน่ใจเหรอ เราได้เบาะแสสำคัญว่าเขาเข้ามาที่บ้านเรือนไทยหลังนี้ หาคุณพูดเรื่องอะไร ผมอยู่ที่นี่ทุกวัน ไม่มีใครมาที่นี่นะครับ ต้องมีการเข้าใจผิดแน่ๆผมว่าไม่น่าจะผิดนะครับ เพราะเมื่อเช้าเขาเดินทางเข้ามาที่นี่ เพื่อเจรจาซื้อบ้านหลังนี้ไง ผู้ดูแลจรชะงัก เดี๋ยวนะครับคุณหมายถึง คุณชวินหรือเปล่า ใช่ครับ ชูโชติจ้องสบตา คุณชวิน ติดต่อมาที่นี่ เพื่อจะขอดูบ้าน แล้วเขาก็เดินทางมาด้วยตัวเอง ผู้ดูแลจรแสดงอาการลังเล ผมว่า น่าจะเข้าใจผิดกันแล้วครับ คือว่าคุณชวินติดต่อเข้ามาจริงแต่ผมไม่เห็นเขาเข้ามาที่นี่เลยนะ นักสืบชูโชติเผยรอยยิ้มออกมา เข้าใจแล้วครับ คุณจะบอกว่าเขาติดต่อมาขอดูบ้านแต่ไม่ได้เข้ามาดูจริงๆสินะ ใช่ครับ ถ้างั้น ให้เวลาเราสองคนสัก20 นาที ไม่ใช่ไม่เชื่อนะครับ แต่เราต้องเข้าไปดูเพื่อรายงานว่าคุณชวินไม่ได้เข้ามาที่นี่จริงๆ ผู้ดูแลจรดูหนักใจสายตาเหลือบมองนาฬิกาข้อมือ ผู้กองสังเกตเห็นอาการนั้น มีอะไรเหรอ เพราะตอนนี้เลย2 ทุ่มไปแล้วหรือเปล่า หา ผู้ดูแลอ้าปากค้าง นั่นไง เป็นเรื่องจริงสินะ ผมเคยได้ยินว่าบ้านหลังนี้ ห้ามคนนอกอยู่หลัง2 ทุ่ม คุณก็เลยหนักใจใช่หรือเปล่า คือว่า มันก็ใช่ครับ ผมไม่เคยเจอสถานการณ์แบบนี้นี่ บอกเหตุผลได้ไหม ว่าทำไม ห้ามคนนอกอยู่หลัง2 ทุ่ม ผู้ดูแลจรใช้เวลาครุ่นคิด คือมันก็ไม่มีอะไรแปลกหรอกครับ คุณเจริญเจ้าของที่นี่เขาต้องการพักผ่อนให้ตรงเวลามันก็แค่นั้นแหละ พักผ่อน ผู้กองหลุดหัวเราะแต่นี่มันเพิ่ง2 ทุ่มเองนะ คือว่า คุณเจริญก็มีเหตุผลนะครับ เอาไว้ลองไปถามแกดีกว่า ได้ งั้นก็เปิดประตูให้พวกเราเข้าไปสิ จะได้ไปถามคุณเจริญด้วยตัวเอง ก็ได้ครับ ผู้ดูแลถอนหายใจแต่ก็ทำหน้าเหมือนนึกอะไรขึ้นมาได้ ผมขอดูหมายค้นอีกรอบได้ไหมครับ อยากถ่ายรูปเก็บไว้เผื่อมีปัญหา คำพูดนั้นทำให้ทั้งสองชะงักชูโชติแสดงอาการลนลาน แบบนี้นี่เอง ผู้กองจ้องสบตาอีกฝ่าย คุณจะทำเป็นว่าไม่เชื่อว่าพวกผมเป็นตำรวจ เพื่อถ่วงเวลาใช่ไหม ฮะ ผู้ดูแลจรยกมือปราม เปล่านะครับ ผม แค่ดูเพื่อความแน่ใจ พอได้แล้ว ผมเจอคนแบบพวกคุณมาเยอะ เขาพูดด้วยน้ำเสียงที่ดุดัน ตอนแรกจะขอทำไปดูหมายค้น ทำเป็นถ่ายรูป จากนั้นก็จะขอบัตรตำรวจ แล้วก็ทำเป็นโทรไปเช็คว่าเป็นตำรวจจริงหรือเปล่า ทั้งหมดนี่ก็เพื่อถ่วงเวลาให้นานที่สุด จะได้กำจัดหลักฐาน เฮ้ย ไม่ใช่นะครับ คุณคิดไปถึงขั้นนั้นได้ยังไงเนี่ย ก็ได้ ผมจะเล่นตามเกมคุณ แต่ก็เอาให้มันจบเร็วหน่อยแล้วกัน ผู้กองส่งบัตรเจ้าหน้าที่ให้ เอานี่ คุณเอาชื่อผมโทรไปเช็คเลย ผมไม่สนว่าคุณจะรู้จักคนยศใหญ่แค่ไหน เพราะยังไง ผมก็จะเข้าไปค้น ผู้ดูแลจรรับบัตรมามองผ่านๆแล้วคืนโดยไม่ถ่ายรูป เอาเถอะครับผมเชื่อพวกคุณแล้วกัน ว่าแล้วก็ล้วงกุญแจออกมาไขประตู พอเป็นเช่นนั้นผู้กองหันไปยิ้มให้นักสืบแล้วสองคนก็เดินผ่านประตูเข้าไปยังบ้านเรือนไทย แม้สภาพภายนอกของเรือนไทยจะดูน่ากลัวแต่เมื่อเทียบกับด้านในมันน่ากลัวขึ้นไปอีกระดับ บ้านเรือนไทยหลังนี้มีอายุหลายสิบปีผนังไม้กร่อนไปตามกาลเวลา บางแผ่นแอ่นตัวคล้ายจะหลุดสีของไม้ซีดจาง ตะไคร่น้ำเขียวเกาะตามซอกเสา อยากใยเกาะทั่วใต้คือ หากจะซื้อบ้านหลังนี้ต้องเสียค่าปรับปรุงอีกไม่น้อย ผู้ดูแลจรพาทั้งสองเดินผ่านห้องรับแขกเป็นจุดที่สะดุดตาที่สุดในบ้าน นักสืบกับผู้กองพบว่าบนผนังเต็มไปด้วยสิ่งของเกี่ยวกับการล่าสัตว์ไม่ว่าจะเป็นหัวกวาง ควายป่าหนังเสือ อีกทั้งยังมีบรรดาปืนไรเฟิลโบราณ ผู้กองหยุดชะงักมองสิ่งที่อยู่บนผนังอย่างตื่นเต้น โห นั่นมันไรเฟิลวินเชสเตอร์.375 รุ่นเดียวกับที่รพินทร์ไพรวัลย์ใช้เลยนะครับ ผู้ดูแลจรบอกว่า สมัยวัยรุ่นคุณเจริญเขาชอบล่าสัตว์มากครับ ขนาดมีกฎหมายห้ามล่าออกมาแล้วก็ยังฝืน เคยเกือบติดคุกเพราะเรื่องนี้มาแล้ว นักสืบชูโชติว่า แบบนี้ก็แสดงว่า เขาใช้ปืนเก่งมากใช่ไหม แล้วก็น่าจะมีทักษะการใช้มีดแล่เนื้อสัตว์ด้วย ถ้าตอนวัยรุ่นก็คงมีแหละครับ แต่มันก็ผ่านมานานแล้ว อาจจะไม่ได้เหมือนตอนนั้นแล้วก็ได้ นักสืบสูทเขียวกับผู้กองพยักหน้าให้กันนี่อาจจะเป็นเบาะแสสำคัญสู่การไขคดี หลังเดินผ่านออกมาจากห้องรับแขกที่ปลายสุดทางเดินมีประตูบานหนึ่งผู้ดูแลจรเดินไปที่นั่นยกมือจะเคาะแต่ก็ถอนหายใจเหมือนไม่อยากทำคุณเจริญครับ รบกวนหน่อยได้ไหม นักสืบสูทเขียวยืนมองอย่างลุ้นระทึกผู้กองคว้ามือจับด้ามปืน เตรียมรับมือทุกสถานการณ์ นี่มันเลย2 ทุ่มแล้วนี่วะ มีอะไรวะ เสียงโวยวายดังออกมาจากในห้องผู้กองกับนักสืบแสดงสีหน้าประหลาดใจ ผู้ดูแลจรส่ายหน้าเบาๆเหมือนคนกำลังคิดว่านั่นไงกูว่าแล้ว ประตูไม้สักเปิดออกมา ปรากฏชายวัย60สวมชุดนอนลายตารางทำหน้าหงุดหงิดเหมือนเพิ่งเดินไปเตะขาโต๊ะ นี่มันเลย2 ทุ่มแล้วนี่วะ มีอะไรวะ ไฟไหม้บ้านเหรอ เปล่าครับ คือว่ามีปัญหานิดหน่อย ปัญหา ไร้สาระนะ กูจ้างมึงมาแก้ปัญหานะ ถ้ามึงแก้ไม่ได้กูจะจ้างมึงทำไม เจริญบ่นด้วยความโมโห แล้วในตอนนั้นก็สังเกตว่าไม่ได้มีผู้ดูแลยืนอยู่คนเดียว อ้าว แล้วสองคนนั้นใคร มาตอนไหนวะเนี่ย ชูโชติเผยรอยยิ้ม สวัสดีครับ ผมนักสืบชูโชติเชษฐ์ชัยชาญ ส่วนผมร้อยตำรวจเอกชวลิตครับ ผู้ดูแลจรหันไปกระซิบ ไอ้สองคนนี้แหละครับปัญหา ฮะ นี่มันบ้าอะไรวะ เจริญหันไปบอกทั้งสอง เดี๋ยวผมขอคุยกับลูกน้องสักครู่นะ นักสืบกับผู้กองยืนฟังทั้งสองกระซิบกัน ผู้ดูแลจรบอกว่า สองคนนี้ บอกว่าจะมาตามหาคนหายครับ แถมมีหมายค้นมาด้วยนะ อ๋อ คนหายบ้าอะไรวะ แล้วทำไมต้องมาที่บ้านเรา ก็ไอ้คนที่บอกจะเข้ามาดูบ้านไงครับมันดันหายตัวไป แล้วพวกนั้นคิดว่ามันอยู่ที่นี่ ไอ้คนที่นัดไว้วันเนี้ยนะ เฮ้ย แต่มันไม่ได้เข้ามาไม่ใช่เหรอ ก็ใช่ไงครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามันไปเอาหมายค้นมาจากไหน สงสัยเป็นพวกเส้นใหญ่ ให้ตายสิ แบบนี้มันเข้าใจผิดกันชัดๆเจริญหันกลับไปที่สองผู้มาเยือน คุณตำรวจครับ ผมว่า คุณจะบอกว่าเป็นการเข้าใจผิดใช่ไหม ชูโชติสวนทันควัน ฮะ รู้ได้ยังไงครับ ก็ผมฟังคุณพูดกันเมื่อกี้ อ้าว เราพูดดังไปเหรอ แต่มันเป็นเรื่องจริงนะ ไอ้หมอนั่นไม่เคยเข้ามาเหยียบที่นี่ มันโทรนัดผมตั้ง2 รอบ แล้วก็ไม่ยอมโผล่หัวมา ถ้าจะถามว่าชั่วโมงนี้ใครอยากเจอมันที่สุด ก็ต้องเป็นผมนี่แหละ เอางี้แล้วกันครับ ผมสองคนก็อยากให้เป็นการเข้าใจผิด คุณให้พวกผมค้นที่นี่สิ ผมจะได้รีบกลับไง นี่ผมต้องรอพวกคุณค้นบ้านใช่ไหม ใช่ครับ รีบปล่อยให้เราทำจะได้รีบจบ ให้ตายสิ แบบนี้ผมเสียหายนะ เวลานอนพังหมด เวลานอน ใช่ ผมต้องนอนก่อน2 ทุ่มทุกคืน มันเป็นหลักการตามธรรมชาติครับ คุณรู้ไหมว่าร่างกายมนุษย์เนี่ย มันถูกออกแบบมาให้พักผ่อนตอนพระอาทิตย์ตก หนังสือ Reset Your Body Clock เขียนไว้ว่า ถ้าคุณนอนเกิน2 ทุ่ม ฮอร์โมนเมลาโทนินมันจะหลั่งผิดจังหวะ แล้วมันจะส่งผลถึงระดับคอร์ติซอลตอนเช้า ทำให้ตื่นมาง่วงทั้งวัน นักสืบกับผู้กองฟังอีกฝ่ายร่ายยาว คือมันก็ดีนะครับ แต่ว่าทำมัวแต่ยืดเยื้อแบบนี้ คุณจะยิ่งนอนดึกนะ ให้ตายสิ เจริญแสดงความไม่พอใจ ก็ได้วะ ผมก็แค่ชาวบ้านตาดำๆจะไปขัดขืนอะไรได้ล่ะ หลังจากนั้น นักสืบกับตำรวจก็ช่วยกันเดินไล่ดูตามห้องต่างๆในบ้าน ทางเจ้าของบ้านและผู้ดูแลคอยเดินตามอยู่ห่างๆไม่ได้มีทีท่าจะขัดขวางอะไร คุณชูโชติรู้เปล่าว่าการนอนตามธรรมชาติมันดีขนาดไหน ร่างกายเรามีระบบซ่อมแซมตัวเองในช่วง3 ทุ่มถึงตี 2ถ้าพลาดเวลานี้ไป คุณจะเหนื่อยตลอดเวลา แล้วฮอร์โมนอะดรีนาลีน จะไปค้างตอนตี 3ทำให้คุณฝันร้ายไง หลังฟังการบรรยายสรรพคุณมาตลอดครึ่งชั่วโมง ชูโชติกับเจริญก็เริ่มคุยกันถูกคอ นักสืบสูตรเขียวว่า วิธีนอนของคุณมันก็น่าสนใจนะ ถ้าผมว่างงานทั้งวันทั้งคืน ไม่ต้องรับผิดชอบงาน มีเงินมรดกใช้ทั้งชาติแบบคุณ ผมก็อยากลองทำดูนะ ผมก็ชอบชีวิตแบบคุณเหมือนกัน ตอนแรกก็คิดว่าเป็นตำรวจยศใหญ่ ที่ไหนได้ แค่นักสืบเอกชน ที่ใส่เสื้อสีเขียวเดินไปเดินมา แต่ดันมี power สั่งโน่นสั่งนี่ตำรวจจริงๆได้ ถือว่าไม่ธรรมดา แต่ก็ไม่ดีเท่าคุณหรอก ยังไงผมก็ต้องไปรับงานจากคนรวยๆแบบคุณอยู่ดี ว่าแต่ช่วงนี้คุณมีเรื่องที่คาใจอยู่ไหม ลองปรึกษาผมได้นะ ปกติผมคิวทองมาก แต่คืนนี้ผมยินดีคุยกับคุณฟรีๆ เอาสิ ผมอยากรู้ชีวิตอีนางเมียเก่าเหมือนกัน หลังจากหย่า มันได้เงินจากผมไปตั้งเยอะ ได้ข่าวว่ามีผัวใหม่เป็นเด็กหนุ่ม อยากรู้ว่าตอนนี้มันถูกไอ้เด็กนั่นปอกลอกจนหมดตัวหรือยัง นักสืบชูโชติเอาสมุดขึ้นมา งานแบบนี้แหละ สำนักงานผมถนัด ไหนคุณลองบอกรายละเอียดเมียเก่าคุณมาสิ ในระหว่างที่นักสืบสนทนากับเจ้าของบ้าน ผู้กองชาวเดินเข้าไปค้นของในห้องนอน มันเป็นห้องเดียวในบ้านที่ยังไม่ได้ค้น ที่นี่มีของเก็บไว้เต็มไปหมด ผู้กองไล่เปิดลิ้นชักทีละอัน แต่ก็เหลียวมองหลังเป็นระยะ เวลาผ่านไปพักใหญ่ เหมือนที่นี่จะมีแต่ของสะสมที่ไม่เกี่ยวกับคดี ผู้กองเกือบจะถอดใจ จนได้พบอัลบั้มเก็บรูปถ่ายในลิ้นชัก เขาเหลียวมองอีกครั้ง ให้แน่ใจว่าไม่มีคนดูอยู่ ก่อนพลิกเปิดอัลบั้มทีละหน้า ส่วนใหญ่เป็นรูปถ่ายตอนไปออกทริปล่าสัตว์ ไม่ก็รูปถ่ายกับคนใหญ่คนโต ทว่ามีรูปถ่ายใบหนึ่งสะดุดตาเป็นอย่างมาก นี่แหละสิ่งที่ตามหา ผู้กองหยิบรูปถ่ายแผ่นนั้นออกมา เก็บใส่กระเป๋า แล้วเดินออกไปข้างนอก พี่โชติครับ เหมือนเราต้องไปแล้ว อะไรกัน ชูโชติกำลังคุยกับเจริญหันมา ค้นหมดแล้วเหรอ ใช่ครับ ไม่มีอะไรแล้ว ให้ตายสิ เจริญเอ่ยขึ้นมา จะค้นอีกรอบก็ได้นะ ผมกำลังคุยกับลูกพี่คุณสนุกเลย เมื่อกี้ถึงไหนแล้วนะ คุณบอกว่าเคยไปออกรายการโหนกระแสใช่ไหม ชูโชติยิ้มออกมา ใช่ครับ เป็นคดีที่ผมปิดเองกับมือเลยนะ ตอนนั้นผมไปที่สุโขทัย พี่โชติครับ ผู้กองเรียกด้วยน้ำเสียงจริงจัง เราต้องไปแล้วจริงๆนะ นักสืบหันไปยิ้มแย่ๆ โทษทีโทษที เราคุยเพลินไปหน่อย ไม่เป็นไร คุณนักสืบ ยังไงเราก็ต้องคุยกันเรื่องอีเมียเก่าของผมอยู่ดี ไว้คุยกันครับ ผู้กองเชาเดินเข้ามา ต้องขอโทษคุณเจริญด้วยนะครับ เราดูทุกอย่างแล้วไม่เจออะไรเลย ไม่เป็นไร คนเรามันผิดพลาดกันได้โดยเฉพาะพวกตำรวจ ว่าแล้วก็หัวเราะออกมา ผู้กองกับนักสืบได้ยินแบบนั้นก็หัวเราะตาม ผู้ดูแลจรก็หัวเราะไปด้วย หลังจากนั้นทั้งสองก็เดินออกมาจากเรือนไทยนักสืบหันไปถาม เป็นไงเจออะไรบ้างไหม เจอดิพี่ เป็นไปอย่างที่เราคิดจริงๆว่าแล้วผู้กองก็เอารูปถ่ายใบนั้นออกมา ทันทีที่เห็นดวงตาของนักสืบเบิกกว้าง มันเป็นรูปถ่ายของเจริญกำลังยืนคู่กับชายแก่หน้าคุ้นๆ ใช่แล้ว ชายแก่คนนั้นก็คือลุงสมชายคนขายกล้วยแขก แบบนี้ชัดแล้ว ว่าไอ้ลุงกับเจ้าของบ้านเป็นพวกเดียวกัน นักสืบกล่าวด้วยความมั่นใจถึงว่า เราไม่เจออะไรเลย ไอ้ลุงคงส่งข่าวบอกพวกมันก่อนเรามาถึง แบบนี้มีแค่ทางเดียวแล้วล่ะ นักสืบเร่งเท้าฉับๆเราต้องไปเค้นให้ไอ้ลุงยอมบอก ทั้งสองรีบเดินกลับไปยังรถฮอนด้าที่จอดแอบไว้ริมทาง ทว่าเมื่อเดินไปถึงกลับพบว่า มีรถยนต์อีกคันจอดริมถนน เฮ้ย ผู้กองชะงักคว้ามือรั้งตัวนักสืบไว้เดี๋ยวก่อนพี่ ชูโชติก็ตกใจไม่แพ้กัน นั่นมันรถใครวะ นายตำรวจชักปืนออกมา คนในรถไม่อยู่ผมว่า มันเห็นรถของเราแน่ๆ ทั้งสองค่อยๆย่างเท้าไปข้างหน้าสายตาจับจ้องบริเวณที่จอดรถไว้ แล้วในตอนนั้นภาพตรงหน้าก็ทำทั้งสองชะงัก มีผู้หญิงคนหนึ่ง ยืนบริเวณกระจกหน้าเหมือนเธอกำลังใช้มือดึงร่างที่อยู่ในรถออกมา หยุดนะ ผู้กองตะโกนลั่น จ่อปากกระบอกปืนไปหาเธอ เมื่อเป็นเช่นนั้นหญิงปริศนาหันมาด้วยความตกใจ แต่ลุงสมชายไม่ยอมแพ้รีบตะเกียกตะกายออกมาทางหน้าต่าง ไอ้ลุง หยุดนะเว้ย แต่ชายแก่ไม่ฟังเมื่อร่างกายออกมาพ้นก็รีบยันตัวเองขึ้นวิ่งพรวดเข้าไปในป่าข้างทาง เฮ้ยกูบอกให้หยุด ผู้กองเล็งปืนจะยิงอีกฝ่ายแต่หญิงปริศนายืนคั่นอยู่ระหว่างกลาง โอกาสน้อยมากที่จะยิงชายแก่โดยที่กระสุนไม่ผ่านร่างของเธอ โถ่เว้ย ผู้กองเชาสบถอย่างเสียอารมณ์ คุณผู้หญิง ยกมือวางไว้บนรถ ยอมแล้วค่ะได้โปรดอย่ายิงฉันนะ เธอทำตามอย่างว่าง่าย สีหน้าบ่งบอกอาการที่ตื่นตระหนก ผู้กองนำกุญแจมือออกมาจะเข้าไปล็อกหญิงสาว อย่าขยับนะคุณผู้หญิง ผมต้องขอจับคุณ ข้อหาขัดขวางการทำงานของเจ้าหน้าที่ อะไรกัน ฉันเปล่านะ ฉันไม่รู้นี่ว่าเกิดอะไรขึ้น ฉัน ขับรถมาก็ได้ยินเสียงร้อง ฉันก็เลยลงมาดู จะอ้างว่าไม่รู้เหรอ ปล่อยคนที่ถูกกุญแจมือล็อกไว้ ไม่รู้สึกเอะใจบ้างหรือไง ก็ฉันไม่รู้จริงๆนี่ คุณตำรวจเชื่อฉันเถอะนะ เดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยว ชูโชติปรามนายตำรวจที่กำลังใส่กุญแจมือ ผมว่าผมรู้จักเธอนะ ผู้กองเชาชะงัก อะไรกัน คุณรู้จักเธอเหรอ หญิงปริศนามองมาที่นักสืบ แววตาคู่นั้นปรากฏความหวัง คะคุณใช่นักสืบชูโชติหรือเปล่าคะ ผู้กองแทบไม่เชื่อหู ทำไมเธอรู้จักคุณล่ะ นักสืบชูโชติยืนไถโทรศัพท์เหมือนกำลังหาบางอย่าง นี่ไง ใช่จริงๆด้วย เธอคือผู้หญิงที่อยู่บ้านตรงข้ามบ้านเช่าคุณชวิน ว่าไงนะ ผู้กองแสดงความสับสน หมายความว่าไงเนี่ย ใช่แล้วค่ะ ฉันชื่อบุษบา อยู่บ้านตรงข้ามบ้านเช่าของคุณชวิน ฉันไม่ใช่คนร้ายนะคะ ฉันแค่มาตามหาคุณชวินค่ะ ตามหาคุณชวิน ผู้กองขมวดคิ้ว หมายความว่ายังไงครับ บุษบาตั้งสติ เรียบเรียงคำพูด คือแบบนี้ค่ะ พวกคุณรู้ใช่ไหมว่าคุณชวินมาค้างที่บ้านหลังนั้นแค่หนึ่งคืน พอถึงเที่ยง เขาก็เช็คเอาท์ออกไปประมาณ10 โมง แล้วทีนี้ประมาณ1 ชั่วโมงหลังจากนั้น คุณชวินก็โทรมา บอกว่าทำกระเป๋าหาย ฉันก็เลยไปเช็คบ้านที่เขาเช่า แล้วก็เจอกระเป๋าที่ลืมไว้ คุณชวินบอกว่าเดี๋ยวเสร็จธุระที่บ้านเรือนไทย จะกลับมาเอากระเป๋า ฉันก็เก็บกระเป๋าไว้รอ แต่พอถึงบ่าย 3คุณชวินก็ไม่มา ผ่านไปเป็นชั่วโมงก็ยังไม่มา ฉันเริ่มไม่สบายใจ เลยโทรไปหาเขา ปรากฏว่าโทรไม่ติด ฉันก็รอไปจนถึงตอนเย็น แต่ก็ไม่มีเสียงตอบรับ เลยคิดว่าเขาอาจจะลืม ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ฉันก็เลยขับรถมาที่บ้านหลังนี้ เพราะหวังว่าจะเจอคุณชวิน แบบนี้นี่เอง ผู้กองเดินไปเช็ครถของเธอ พบกระเป๋าใบหนึ่งวางไว้ที่เบาะข้างคนขับ คงจะเป็นกระเป๋าของคุณชวินใช่ไหม ใช่แล้วค่ะ เดี๋ยวก่อนนะ นักสืบครุ่นคิด คุณบอกว่าเพื่อนผมโทรมาถามเรื่องกระเป๋าหลังจากออกไป พอจะบอกได้ไหมว่า โทรมาตอนกี่โมง ได้สิคะ น่าจะยังมีประวัติอยู่ในเครื่อง เธอเปิดประวัติการโทร นี่ไง เขาโทรมาหาบุตรตอน 11:23 นักสืบจ้องหน้าจอ เป็นเบอร์ของชวินจริงๆ แบบนี้ก็แสดงว่า ตอน 11:30 ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น คุณบุตรได้ถามไหม ว่าตอนนั้นคุณชวินอยู่ที่ไหน ถามค่ะ เขาบอกว่าเพิ่งถึงบ้านเรือนไทย มานึกเรื่องกระเป๋าได้ ก็ตอนจะหยิบโน้ตบุ๊กในกระเป๋านี่แหละ นักสืบหันไปสบตาผู้กอง ดูเหมือนว่าทุกอย่างชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ แบบนี้ก็แสดงว่าเขาหายตัวไปที่นี่จริงๆ เพราะหลังจากเที่ยง เขาก็ไม่ยอมรับโทรศัพท์ผมเหมือนกัน คุณนักสืบว่าไงคะ บุษบาแสดงสีหน้าประหลาดใจ หมายความว่ายังไง เกิดเรื่องอะไรหรือเปล่า คือแบบนี้ครับ ตอนนี้เราสองคน กำลังตามหาชวินอยู่ ทำไมต้องตามหาล่ะคะ อย่าบอกนะว่าเขาหายตัวไป นักสืบชูโชติพยักหน้า ก่อนจะเล่าเรื่องราวทั้งหมด ทั้งชายแก่ปริศนาที่อยู่ในปั๊ม เรื่องแปลกๆของบ้านเรือนไทย เจ้าของบ้านที่ทำเหมือนไม่มีอะไร ความเชื่อมโยงระหว่างคนที่นี่กับชายแก่ เมื่อบุษบาได้ฟังเรื่องราวทั้งหมด สีหน้าของเธอเต็มไปด้วยความตื่นตระหนก ให้ตายสิ เมื่อเช้านี้บุตรยังคุยกับเขาอยู่เลย ไม่น่าเชื่อว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้ เธอหันมาแสดงความเสียใจ บุตรขอโทษจริงๆนะคะ ที่ปล่อยลุงคนนั้นไป บุตรไม่รู้จริงๆว่าเขาเป็นคนร้าย ช่างมันเถอะครับ ยังไงเราก็ย้อนกลับไปแก้อดีตไม่ได้ ชูโชติหันกลับไปยังบ้านเรือนไทย แต่ตอนนี้ เราต้องรีบทำบางอย่าง ก่อนที่มันจะสายเกินไป